여러분 안녕하세요 ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Jihu React วันนี้นะคะกลับมาอีกแล้วเราจะมา React MV ที่เพิ่งปล่อยออกมาล่าสุดไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองนะคะ ซึ่งเป็น MV ของ Girl Group Gen 5 ตัวแม่ตัวมัมตัวปัง Girl Group แมลงก้นกระดกที่ใครหลายคนเนี่ยก็น่าจะรู้จักกันแล้วก็มีกระแสมาตั้งแต่ช่วงกลางปีที่ผ่านมามาจนถึงตอนนี้เลยค่ะ ที่สำคัญคือเราเนี่ยเพิ่งไป fan meeting ของน้องๆมาด้วย นั่นก็คือวง Kiss of Life นั่นเองค่ะ ประกอบไปด้วยสมาชิก 4 คนนะคะ เบล จูลี่ นัตตี้ และฮานึนค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา React เพลงใหม่ล่าสุดของพวกเธอ ซึ่งเป็น first single อัลบั้มในเพลงที่มีชื่อว่า Midas Touch นั่นเองค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเลยดีกว่า มาดูกันเลย เฮ้ย ตื่นเต้นอะ ซีนนี้ อุ๊ย อ้าว นึกว่าเป็นผู้หญิง โอ้โห จูลี่ดีมากเลยอ่ะ ดีมากเลยอ่ะ แล้วถ่ายแบบ เนี่ยแมงมุม แมงมุม เยตี้ผมทองคือดี เออ นกยูง ชอบจริตเขาอะ โอ้โห น้องฮานึนมามากแล้วเพลงเนี้ย โอ้โห อ่ะ เออ โอ้โห ท่อนนี้ที่อยู่ใน teaser เฮ้ย โอ้โห เออ เฮ้ยอิจฉาผู้ชายใน MV อ่ะ <laughs> โห โห เฮ้ยนะ เหนือสิ่งอื่นใดนะ เพลงอ่ะดี ได้ฟังตอน teaser มาแล้ว แต่การลงทุน MV เนี่ย ดียิ่งกว่าอีกอะ โอ้โห เออ ต้องมีท่อนหวีดหน่อยไหม เออ น่ะ โอ้โห โอ้โห เออ เฮ้ย อันดับแรกเลยนะ เดี๋ยวนี้เขาชอบผลิตเพลงสั้นๆกันเหรอ <laughs> คือมันแบบเนี่ยเพลงมันไม่ถึง 3 นาทีเลย Gen 5 เขาต้องผลิตเพลงสั้นไม่เกิน 3 นาทีใช่ไหม คือเพลงนี้มันใช้เวลาไปทั้งหมด 2 นาที 49 วิหรือประมาณ 2 นาที 50 วินะคะทุกคน เอ้ยแต่จริงๆ ตอนที่มันจบอะมันโอเคแล้วนะ แต่ความรู้สึกของเราหลังจากที่ดูจบปุ๊บ อยากดูอีกทันทีเลย แล้วรู้สึกว่าดูครั้งเดียวมันไม่พอ เพราะอะไร โห มันมีหลายอย่างหลายจุดให้เราสนใจมากๆเลย อย่างแรกเลยนะ ขอย้อนเลยแล้วกันนะ กลับไปตอนเริ่มเนี่ย อันเนี้ยรู้เลยว่าซีนที่เป็นซีนเริ่มตอนนี้คือมาจากใน teaser แล้วค่อยๆ เปิดตัวมาทีละคนทีละคน ทุกอย่างมันมีเรื่องราวนะ ซีนแรกที่เป็นจูลี่เนี่ยถ่ายภาพจากมุมบนมองลงมา โอ้โห คือ setting สวย น้องสวยอยู่แล้ว อันนี้เรารู้นะคะ คือมีความแบบดึงดูด มีแรงดึงดูดสูงมาก ยิ่งซีนที่ซูมเข้าไปใกล้ๆนะ ไม่ไหวจะแพ้ คือ main จูลี่นะคะ ก็แบบไม่ไหวจริงๆ แล้วยิ่งตอนที่นัตตี้โผล่ขึ้นมาปุ๊บ เป็นแบบ spider web นะคะ เป็นใยแมงมุม น้องเนี่ยเหมือนเป็นแมงมุม แล้วมันจะมีซีนที่แบบเนี่ยจังหวะเนี้ยที่แบบตัวคือแบบ โอ้โห น้องหุ่นดีมากนะ ตอนนี้น้องโตเป็นสาวแล้ว เรียกว่าถึงเวลาอันเหมาะสมนะคะ เวลาที่คู่ควรกับคุณมันมาแล้ว ยิ่งแบบผมสีทองด้วยนะ โอ้โห สุดจัด อยากจะเมาส์นิดนึงตอนที่ไป fan meet เนี่ย น้องมาในผมสีดำแล้วใส่หมวกอยู่ตลอดเวลา เรารู้เลยนะ ใส่วิก เป็นหมวกที่เป็นวิกอะ่ะ เพราะว่าเขาต้องปิดสีผมสีทองนี่ไง เพื่อที่จะมารอตอน comeback นะคะ ซึ่งเห็นแล้วว่า โอ้โห damage แรงมากเลย ผมทองเหมาะกับน้องอยู่นะ ทำได้อยู่นะ อ่ะทำถึง ทำดี แล้วซีนถัดมา ชีเบลของเรานะคะ ด้วยความที่คุณเบลของเราเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบ princess นะ มีความจริตเจ้าหญิงดิสนีย์นะ <laughs> ซึ่งแบบ เฮ้ย เหมาะมากๆกับการเป็นนกยูง แล้วอยู่กับสีเขียวแล้วผิวขาวๆมากๆอย่างเงี้ย มันขับกันแบบมันเด่นอะมันเด่นอะมันเด่นมากจริงๆนะ แล้วสง่ามาก สวยมาก จริตจะก้านได้หมดอะไรหมด แต่คนที่ประทับใจสุดใน MV นี้คือน้องฮานึนค่ะทุกคน น้องฮานึนกับทรงผมที่มัดเป็นกระปุกกระปุกของเธอเรียกไม่ถูกว่าเรียกว่าอะไรนะคะ แต่มันเป็นกระปุกกระปุกเป็นข้อๆ เฮ้ย ดี แล้วรอบนี้น้องมาแบบเด่นเลยนะ คือมันมีความ shine ขึ้นมา ตอนแรกอะ่ะ น้องก็จะมีเสน่ห์ในรูปแบบของเขาอยู่แล้ว ยิ่งถ้าได้ไปใน fan meet นะ จะมีความน่ารัก เป็นแบบตัวเล็กน่ารัก แต่ตอนนี้มาแบบโตอะมาแบบดีกรีความแซ่บมันเพิ่มขึ้นมาใน MV อ่ะ คือเฮ้ย ดีแล้วยิ่งช่วงท่อนที่มีสวิชมานะคะ ตอนที่จะเข้าไปท่อนฮุกนะ ผู้ชายเนี่ยกลายเป็นหินและกลายเป็นหินปุ๊บตกลงมาป้าม เข้ามาใน MV setting ในฉากที่เราเห็นตอน teaser ที่เขาปล่อยมาให้เราดูนะ โอ้โห ดี ลายเต้นก็ยังดี เต้นแบบแข็งแรงทุกคนทำดี เพลงดีอะไรดี พูดถึงเรื่องเพลงอะมาถึงกลาง MV แล้วขอพูดถึงเรื่องเพลงนิดนึง จริงๆเนี่ยได้ฟังเพลงตั้งแต่ตอนที่ดู teaser แล้ว แล้วความรู้สึกแรกเลยนะ เชื่อว่าหลายคนรู้สึกเหมือนกันนะ มันจะมีอยู่ 2 อย่าง ทางที่ 1 คือไปทางสากลเลยนะคะ ไปทางแบบบริทนีย์ สเปียร์ไปทางอะไรแบบนั้นเลยนะ กับอีกทางหนึ่งที่เราก็นึกแวบขึ้นมาอีกเหมือนกันคือ มาทางคุณโบอา มาทาง Kpop รุ่นแบบเก่าๆหน่อย ประมาณแบบไปประมาณปี 2000 อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบยิ่งท่าที่เต้นท่าเนี้ยปุ๊บมันไปคิดถึงเพลง My Name คือมันทรงมันประมาณนั้น แล้วนะ พอเห็นท่านี้หลาย ๆ รอบเข้าปุ๊บ เฮ้ย จริง ๆ น้องนัตตี้เนี่ยเขาแอบ spoil เราแล้ว เพราะว่าเขาได้เต้นท่านี้ใน fan meet แล้วทุกคน นี่แหละ นี่แหละ แอบ spoil อ่ะเธออ่ะ แล้วก็ไม่บอกเราอ่ะ แล้วพอมาเห็นปุ๊บ โอ้โห มันใช่เลย มันใช่เลยนะทุกคน แล้วยิ่งดูนะ ดูไปเรื่อยๆท่อนแรปมานะ จูลี่มา จูลี่เนี่ยแรปเก่งอยู่แล้วเรารู้นะคะ เป็น leader ที่เป็นแรปเปอร์เราก็คือดีมากๆ ยิ่งดูมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรายิ่งเห็น prop เห็น accessory เห็นการถ่ายทำใด ๆ ที่บอกเลยนะ ค่ายนี้ลงทุนกับศิลปิน 4 คนนี้มากๆ อยากให้น้องดังเร็วๆ ยอดวิวเยอะขึ้นเยอะๆๆๆเลย หลังจากที่เพลงปล่อยออกมานะคะ แน่นอนเดี๋ยวเราจะต้องไป stream ดูแน่ๆ และได้ยินว่า MV เพลงนี้ ถ่ายทำในประเทศไทยด้วยนะทุกคน สุดยอด สุดยอดมากๆ และมีศิลปินไทยอยู่ในนี้ด้วยนะคะ ความภาคภูมิใจของเราทุกคนนั่นเอง อ่ะ เอาเป็นว่านะ ขอฝากตั้งแผงขายตรงนี้เลยนะคะ วง Kiss of Life จูบชีวิต เธอมาเพื่อ CPR วงการ Kpop เรียกว่าปลุกกระแสวงการ Kpop นะคะนำเสนออะไรสดๆ ใหม่ๆ ให้กับวงการ จริงๆ เพลงแนวนี้มันมีมาอยู่แล้วแหละ แต่มันหาไม่ได้ในช่วงยุคนี้พอมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งไอ้คนที่ฟังมานานแบบเราเนี่ยก็รู้สึกเหมือนแบบ มันหวนนึกถึงวันวานนะ แล้วมันก็อิน มันก็ชอบแนวเพลงแบบนี้ เชื่อว่าจะเป็นอีกเพลงหนึ่งที่จะตั้งวนไปใน playlist ต่อจากเพลง Nobody Knows แมลงก้นกระดกแน่นอนค่ะ